My Twins นายแฝดตัวร้ายกับยัยใสซื่อ นิยายรักวัยใสผลงานของพลอยนิล นักเขียนแอปริดอะไร หลังจากเอาชนะโรคซึมเศร้าได้ เธอก็กลับมาสร้างผลงานอีกครั้ง ลองไปฟังกันเลยค่ะ ตอนที่สิบ เส้นคู่ของเส้นขนาน อาราชิปลีกตัวหนีความเจ็บปวดมานั่งอยู่บนชิงช้า ในสนามเด็กเล่นสาธารณะประจำเมือง ซึ่งขาวโพลนไปด้วยหิมะที่เริ่มโปรยปลายลงมาอีกครั้ง แต่มันกลับไม่ได้ช่วยให้เขารู้สึกดีขึ้นเลยสักนิดเดียว เมื่อทุกสถานที่ล้วนตอกย้ำให้เขานึกถึงความทรงจำเก่าๆ ที่มีทาคุยะและยูมิรวมอยู่ในภาพวันๆเหล่านั้นทุกภาพ ไม่ว่าจะเป็นสนามเด็กเล่นใกล้บ้าน สวนสาธารณะ ร้านค้า หรือซอกมุมต่างๆในโรงเรียนที่ทาคุยะไป ยูมิจะคอยติดตามไปเสมอ และตัวเขาเองก็เลือกที่จะตามยูมิไปเช่นกัน เป็นเวลานานเหลือเกิน กว่าที่เขาจะล่วงรู้ถึงเหตุผล ทั้งเหตุผลข้างในหัวใจ และเหตุผลของยูมิ ซึ่งดูเหมือนจะสายเกินไปเสียแล้ว ที่จะถอนตัวออกจากความรู้สึกเหล่านั้น ฉันมันไม่ดีเหมือนหมอนั่นสินะ อาราชิพึมพำ พลางหัวเราะหึๆในลำคอ ใบหน้าไร้ความรู้สึก และราวกับจะเยือกเย็นได้เท่าอนูหิมะรอบตัว ตรงข้ามกับในตาสีหม่นที่ฉายแวววูบไหวบางอย่าง เขามันไม่ดีใช่ไหม เขาด้อยกว่าหมอนั่นตรงไหนกัน หรือเขาต้องทิ้งความเป็นตัวเอง เปลี่ยนไปเลียนแบบหมอนั่น ให้สมกับที่เป็นน้องชายฝาแฝด ที่ไม่เคยมีตัวตนอยู่ในชีวิตและสายตาของหมอนั่น อย่างนั้นใช่ไหม นั่นคือคำพูดที่ดังก้องอยู่ในหัวใจของอาราชิณเวลานี้ เจ้าเลือกที่จะเชื่อในสิ่งที่เจ้าได้ยินเพียงแค่นั้นน่ะหรือ แสงสว่างรูปคนของยมทูตเกนเซนปรากฏขึ้นบนชิงช้าอีกตัว ในท่านั่งเช่นเดียวกับอาราชิไม่ผิดเพี้ยน พร้อมคำถามที่ฟังดูคล้ายอบรมคำสั่งสอน ไม่ยักรู้นะครับ ว่าท่านก็ชอบแย่งเครื่องเล่นเด็กเหมือนกัน อาราชิเฉยๆตอบเนิบๆ โดยที่ดวงตายังคงจ้องมองไปข้างหน้าอย่างไร้จุดหมาย ข้าจะถือว่านั่นคือคำตอบรับ ถ้าอย่างนั้นเจ้าจงฟังให้ดี เด็กสาวในความดูแลของเจ้ากำลังเดือดร้อน รีบไปช่วยเสียก่อนจะสายเกินแก้ไข คำพูดของยมทูตเกนเซนไม่ได้สร้างความตกใจให้กับอาราชิเลยแม้แต่น้อย เพราะการที่เจ้าของพฤติกรรมเฟอะฟะ ซุ่มซ่าม และไม่เอาถ่านอย่างซาโยะ จะทำให้ตัวเองเดือดร้อนนั้น ก็คงไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนัก ตรงข้ามออกจะปกติเสียด้วยซ้ำไป ข้าไม่เคยคิดเลยว่าเจ้าจะเป็นคนแล้งน้ำใจเช่นนี้ นี่ถ้าเด็กสาวที่ชื่อซาโยะนั่นต้องตายอย่างโดดเดี่ยวในเรือนเพาะชำ นั่นก็เป็นเพราะเจ้าเพิกเฉยอย่างไรเล่า น้ำเสียงของยมทูตเกนเซนบ่งบอกว่ากำลังโกรธจัด มิหนำซ้ำยังหายตัวไปทันทีที่พูดจบ ทิ้งปริศนาเรื่องความตายกับเรือนเพาะชำไว้ให้อาราชิครุ่นคิดต่อยอด ตายอยู่ในเรือนเพาะชำอย่างนั้นเหรอ เขาพึมพำดวงตาที่ยังคงจ้องมองไปข้างหน้า เริ่มมองเห็นความมืดที่โรยตัวเข้าปกคลุมไปทั่วอาณาบริเวณ สื่อถึงช่วงเวลาเย็นย่ำค่ำมืดได้เป็นอย่างดี อย่าอย่าบอกนะว่ายายนั่นติดอยู่ในเรือนเพาะชำ สิ่งที่ปรากฏขึ้นในความคิดและมีเค้ารางแห่งความเป็นจริงแจ่มชัดทำเอาอาราชิลุกพรวดขึ้นจากชิงช้าแล้ววิ่งกลับไปยังจูโอไฮสคูลโรงเรียนของซาโยะโดยมีจุดหมายปลายทางคือเรือนเพาะชำโถเว้ยถ้าฉันหายตัวได้เหมือนพวกภูตผีในทีวีก็คงจะดี อาราชิออกอาการหัวเสียกับความสามารถพื้นๆธรรมดาธรรมดาเยี่ยงมนุษย์ปกติของตัวเองเขาไม่รู้จริงๆว่าวิธีการวาร์ปไปโผล่ยังสถานที่ต่างๆได้ดั่งใจของบรรดาพวกล่องลอยไร้ร่างนั้นทำอย่างไร แม้จะเคยลองทดสอบดูหลายต่อหลายครั้งหากแต่ผลสุดท้ายเขาก็ยังคงทำได้แค่เดินหรือวิ่งเท่านั้นท่านยมทูตเมื่อตระหนักได้ถึงความสามารถอันอ่อนด้อยของตัวเองอาราชิก็เริ่มนึกถึงบุคคลผู้ที่มีพลังเพียงพอจะช่วยเหลือเขากับซาโยะได้ ซึ่งไม่ใช่ใครอื่นนอกจากยมทูตเกนเซน หากแต่ตั้งหน้าตั้งตาร้องเรียกสักเท่าใดก็ไม่มีทีท่าว่าอีกฝ่ายจะยอมแสดงตัวออกจากที่ซ่อนในความมืดผมผิดไปแล้วผมขอโทษอาราชิเฝ้าทำทุกวิถีทางเพื่อให้ยมทูตเกนเซนคลายจากความโกรธ ระหว่างที่ขาทั้งสองข้างยังคงวิ่งไปข้างหน้า อีกไม่กี่เมตรเขาก็จะก้าวผ่านประตูรั้วโรงเรียนของซาโยะแล้วแต่อาราชิกลับไม่รู้เลยว่าจะช่วยเหลือเธอได้อย่างไรหากว่าเธอถูกขังอยู่ในเรือนเพาะชำนั่นจริงๆนี่คือสาเหตุที่เขาเพียรพยายามขอความช่วยเหลือจากยมทูตเกนเซน และดูท่าว่าจะคว้าน้ำเหลว ลองไปดูให้แน่ใจก่อนแล้วค่อยว่ากันอีกที คุณเทวดาจำเป็นบอกตัวเองขณะที่ข้ามถนนมายังด้านหน้ารั้วโรงเรียนจูโอไฮสคูล อันว่างเปล่าไร้ผู้คน เนื่องจากความหนาวเหน็บของสภาพอากาศบรืน และเป็นเวลาเดียวกันกับที่รถบรรทุกสินค้าคันหนึ่งแล่นผ่านมาซ้ำยังพุ่งตรงเข้ามาหาอาราชิที่กำลังเดินแกมวิ่งอยู่ แน่นอนในสภาพดวงวิญญาณที่หลุดออกจากร่างซึ่งเคยพักพิงคงไม่มีวัตถุชนิดใดก่อให้เกิดอันตรายหรือสร้างความเจ็บปวดแก่เขาได้ยกเว้นเสียแต่ว่าความทรงจำอันเลวร้ายที่ฝังอยู่ในจิตใจสำนึกของอาราชินั้นมันจะหวนกลับมาสร้างความปั่นป่วนบ้าน่ะฉันน่ะต้องไปช่วยยายนั่นนะ อาราชิยกมือขึ้นบังแสงไฟจากรถบรรทุกที่สาดเข้ามาจนเขาแทบมองอะไรไม่เห็นพลางร้องตะโกนราวกับว่าตนจะต้องจากโลกนี้ไปเป็นครั้งที่สอง พลังปาฏิหาริย์บางอย่างก็บังเกิดว้าว ร่างโปร่งแสงของอาราชิหายวับไป ก่อนที่รถบรรทุกคันเดิมจะแล่นทะลุผ่านตัวเขาและวับไปโผล่บริเวณด้านข้างของเรือนเพาะชำ สถานที่อันเป็นจุดหมายปลายทางในช่วงเวลาอึดใจเดียวเฮ้ยนะนี่นี่นี่ฉัน อาราชิหมุนตัวมองไปรอบๆด้วยความประหลาดใจและคนดีใจ ในที่สุดเขาก็ใช้ความสามารถของเหล่าภูตผีได้อย่างหนึ่ง เพียงแต่นั่นมันทำอย่างไรกันล่ะ ก็แค่คิดถึงสถานที่ที่ต้องการจะไปด้วยจิตใจอันแรงกล้าเหมือนอย่างที่เจ้าทำเมื่อนาทีก่อนนั่นยังไง แสงสว่างรูปคนของยมทูตเกนเซนปรากฏขึ้นบนกิ่งไม้ใหญ่ใบโกรนใกล้ๆกับจุดที่อาราชิยืนพร้อมคำตอบของคำถามที่อยู่ในสมองของอาราชิ และไม่ทันที่เขาจะได้เอ่ยปากถามอะไรต่อ เด็กนั่นทั้งร้องไห้แล้วก็ร้องเรียกให้คนช่วยจนผล็อยหลับไป ก็อย่างที่เจ้าเข้าใจ ประตูเรือนเพาะชำถูกลงกลอนเสียแล้ว และอีกไม่กี่นาที ภารโรงผู้ถือกุญแจก็จะเก็บข้าวของกลับบ้านอีกด้วย เจ้าในฐานะผู้คุ้มครองดูแลเธอจะทำเช่นไรกันล่ะ ทั้งคำบอกเล่าและคำถามจากยมทูตเกนเซนทำเอาอาราชิยืนนิ่งอึ้ง เขากวาดตามองผนังกระจกของเรือนเพาะชำซึ่งฝ้ามัวจนมองไม่เห็นสิ่งที่อยู่ภายใน แล้วนึกเป็นห่วงว่าซาโยะจะยังมีออกซิเจนสำหรับหายใจหรือไม่ ซาโยะ ซาโยะ คุณเทวดาจำเป็น พยายามร้องเรียกอีกฝ่ายด้วยเสียงอันดัง และตั้งใจจะเดินทะลุผนังกระจกของเรือนเพาะชำเข้าไปปลุก หากเจ้าของชื่อซาโยะยังคงนอนขี้เซา แต่การกลับตาลปัตรเมื่ออาราชิไม่สามารถทำตามที่คิดได้สักอย่าง ทั้งที่ตัวเขาเองก็ยังคงเป็นเพียงดวงวิญญาณโปร่งแสงอยู่เช่นเดิม ทำไมผมเดินทะลุเรือนเพาะชำเข้าไปไม่ได้ล่ะครับ เขาหันไปถามยมทูตเกนเซนด้วยความร้อนใจและตกใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น นั่นสินะ อาจจะเป็นเพราะเจ้าตั้งใจมากจนเกินไป หรือเพราะเหตุผลอื่นก็ได้ วิญญาณน่ะยังมีเงื่อนไขอีกมากที่เจ้าไม่เคยรู้ ลองเรียนรู้จากมันดูสิ คิดให้ดีว่าเจ้าควรจะทำเช่นไร ยมทูตเกนเซนให้คำตอบเสมือนคำใบ้ที่ไม่ช่วยให้อะไรดีขึ้น หากขบคิดความหมายของมันไม่ออก ผมควรจะวาร์ปเข้าไปสินะครับ อาราชิฉลาดพอที่จะแก้ปัญหาเฉพาะหน้าในครั้งนี้ ถึงอย่างนั้นก็ใช่ว่าเขาจะทำสิ่งที่ต้องการได้ง่ายๆ ทำไมผมถึงวาร์ปเข้าไปไม่ได้ล่ะครับ เมื่อกี้ยังทำได้อยู่เลย ผมก็ทำตามวิธีที่ท่านบอกแล้วนี่ครับ เขาจำต้องหันไปถามยมทูตเกนเซนอีกครั้ง เมื่อพบว่าการวาร์ปเข้าไปในเรือนเพาะชำล้มเหลวครั้งแล้วครั้งเล่า คงจะเป็นเพราะเจ้ามีพลังไม่เพียงพอ เพราะการวาร์ปนั้นจำเป็นต้องใช้พลังมากกว่าการเดินหรือวิ่งหลายเท่านัก คำตอบของยมทูตเกนเซนบ่งบอกถึงหนทางที่มืดแปดด้านของอาราชิ เขาไม่สามารถเข้าไปภายในเรือนเพาะชำได้ ไม่ว่าจะด้วยวิธีใดก็ตาม ซ้ำร้ายซาโยเองก็ไม่มีทีท่าว่าจะรู้สึกตัว และรับรู้ถึงการมาของเขา แล้วนี่เขาจะทำอย่างไรต่อไปดี กึ่งกึ่งกึ่งหนทางเดียวที่อาราชิคิดได้อย่างคนสิ้นคิดในตอนนี้ก็คือ การพังประตูเรือนเพาะชำเข้าไป หากแต่นั่นก็เป็นสิ่งที่เขาไม่สามารถทำได้อีกเช่นกัน แม้ในเวลานี้ มือโปร่งแสงของเขาจะคว้าจับโซ่เส้นหนากับแม่กุญแจประเภทถอดรหัสไว้ได้ เยี่ยงมนุษย์ธรรมดาทั่วไปก็ตาม อาราชิลำพังตอนเป็นมนุษย์ เจ้าก็ไม่มีเรี่ยวแรงพอจะกระชากโซ่หรือพังประตูอยู่แล้ว นี่เป็นวิญญาณที่มีแค่พลังจิตอันน้อยนิด เจ้าคิดว่าเจ้าจะทำได้อย่างนั้นหรือ ต่อให้ระดับความโกรธของเจ้าอยู่ในขั้นทำลายล้าง มันก็ไม่เพียงพอจะทำเช่นนั้นได้ ข้าเตือนเพราะไม่อยากให้เจ้าทำสิ่งสูญเปล่า รั้งแต่จะรั้งพลังให้ถดถอย คำเตือนของยมทูตเกนเซนแทงใจดำอาราชิเข้าเต็มแรงเสียจนเขาได้แต่ทรุดนั่งลง อย่างจนปัญญาและหมดหวัง นั่นสินะแค่เรี่ยวแรงของผู้ชายตัวเล็กที่สุดในห้องจะไปใช้ทำอะไรได้ อาราชิแค่นหัวเราะ ในตาสีหม่นมองมือโปร่งแสงของตัวเองก่อนจะเปลี่ยนไปจับจ้องผนังกระจกที่เต็มไปด้วยฝ้าของเรือนเพาะชำป่านนี้ซาโยะจะเป็นอย่างไรบ้าง จริงสิข้าลืมบอกเจ้าไปเรื่องหนึ่ง ยมทูตเกนเซนโพล่งขึ้นทำลายความเงียบด้วยคำพูดที่ทำให้อาราชิหันขวับไปจ้องมองเจ้าของแสงสว่างเรืองรองอย่างมีความหวัง พี่ชายฝาแฝดของเจ้ายังซ้อมบาสเกตบอลอยู่ในโรงยิมของโรงเรียนเจ้าลองเข้าไปขอความช่วยเหลือจากเขาดูสิ เรื่องหลงลืมที่ถูกบอกเล่าออกมาจากปากของยมทูตเกนเซน ทำเอาอาราชิถึงกับชะงัก นี่ฟ้าดินคิดจะกลั่นแกล้งเขาหรือไงทำไมจะต้องเป็นหมอนั่นด้วยทำไมเขาจะต้องไปขอความช่วยเหลือจากคนที่ไม่เคยมีเขาอยู่ในสายตาด้วย หมอนั่นไม่เคยคิดว่าเขาเป็นน้องชายแล้วก็อาจจะไม่เคยมองว่าซาโยเป็นเพื่อนร่วมห้องหรือแม้แต่เพื่อนร่วมโลกเช่นกัน แล้วมันจะมีประโยชน์อะไรกับการขอความช่วยเหลือจากคนแบบนั้น นั่นเป็นสิ่งที่เจ้าตัดสินเอาเองไม่ใช่หรืออาราชิเจ้าสรุปว่าพี่ชายฝาแฝดของเจ้าเป็นเช่นนั้น ทั้งที่ยังไม่ได้ฟังความจริงในใจของอีกฝ่ายเลยมันจะไม่ดูอยุติธรรมไปหน่อยหรือ คำพูดของยมทูตเกนเซนฟังราวกับจะเข้าข้างบุคคลที่สามผู้ไม่สามารถแก้ต่างอะไรให้ตัวเองได้ในเวลานี้อย่างทาคุยะ ผมได้ยินแล้วล่ะครับความจริงในใจของหมอนั่นที่ว่า ไม่อยากได้ยินแม้แต่ชื่อของผมนั่นน่ะแค่นี้ผมก็เจ็บปวดพอแล้วล่ะครับ อาราชิตอบพลางเบือนหน้าหนี ซ่อนดวงตาที่ฉายแววแห่งความทุกข์อันเป็นความรู้สึกที่ส่งตรงขึ้นมาจากหัวใจซึ่งเอ่อท้นไปด้วยทะเลน้ำตาแล้วถ้าวันนี้เจ้าช่วยชีวิตซาโยไว้ไม่ได้เพียงเพราะทิฐิของเจ้าเจ้าจะเจ็บปวดทรมานยิ่งกว่าที่เป็นอยู่ตอนนี้ร้อยเท่าพันเท่าหรือเปล่าอาราชิ เช่นนั้นแล้วเจ้าก็ไม่ใช่คุณเทวดาของเด็กสาวเคราะห์ร้ายนั่นหรอก ในเมื่อหัวใจของเจ้านึกถึงแต่ตัวเอง สิ่งที่ดังซ้ำไปซ้ำมาอยู่ในหัวของอาราชิเวลานี้ คือคำสั่งสอนและคนต่อว่าของยมทูตเกนเซน ซึ่งปลุกให้มนุษยธรรมในตัวเขาลุกขึ้นมาต่อสู้กับทิฐิและความดื้อรั้น ก่อนที่สุดท้ายฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดจะคว้าชัยชนะไป หมอนั่นอยู่ที่โรงยิมใช่ไหมครับการตัดสินใจของอาราชิก่อให้เกิดรอยยิ้มผุดพรายซ่อนอยู่ในเจ้าของแสงสว่างบนต้นไม้ ใช่แต่ก็จะเป็นเช่นนั้นอีกเพียงไม่กี่นาทีนับจากนี้ คำตอบของยมทูตเกนเซนทำให้อาราชิเกิดอาการร้อนใจดั่งไฟรนก้นขึ้นมาอีกครั้งเขาออกวิ่งจากเรือนเพาะชำด้านหลังโรงเรียนไปยังโรงยิมซึ่งอยู่ห่างกันหลายร้อยเมตร และไม่แน่ใจว่าจะทันเวลาวินาทีสุดท้ายหรือไม่ แต่แล้วตอนนั้นเอง วาบร่างโปร่งแสงของอาราชิหายวับไปในชั่วพริบตา และปรากฏขึ้นอีกครั้งภายในโรงยิมของโรงเรียนซ้ำยังเป็นตำแหน่งที่ทาคุยะกำลังจะเดินผ่านมา ถ้าทำไมจู่ๆฉันถึงอาราชิงุนงงกับสิ่งที่เกิดขึ้น แต่ไม่ทันได้ค้นหาคำตอบ อย่ามัวสงสัยใคร่รู้ตอนนี้ พี่ชายฝาแฝดของเจ้ากำลังเดินมานั่นแล้ว ทีนี้เจ้าจะทำอย่างไรกันเล่า เสียงเตือนของยมทูตเกนเซน เรียกให้อาราชิหันขวับไปยังเป้าหมาย สองแฝดต่างขั้วประจันหน้ากัน โดยที่ฝ่ายหนึ่งค่อยๆเดินใกล้เข้ามา ใกล้เข้ามาเรื่อยๆ กระทั่งทะลุผ่านร่างของอีกฝ่ายไป หมอนั่นก็ยังมองไม่เห็นผมเหมือนเดิม และผมจะไปขอความช่วยเหลือได้ยังไงกันล่ะครับ อาราชิถอนใจเฮือกใหญ่ ด้วยหลากหลายความรู้สึกที่ประเดประดัง ทั้งกังวลและโล่งอกที่ไม่ต้องเป็นฝ่ายงอนง้อ มนุษย์ผู้ไม่เคยเห็นเขาอยู่ในสายตา หากแต่เมื่อเป็นเช่นนี้แล้ว เรื่องของซาโยะเล่าจะทำเช่นไร น่าแปลก ปกติมนุษย์ผู้ได้ชื่อว่าฝาแฝดต้องมีชะตาเชื่อมโยง ให้รับรู้ซึ่งกันและกันได้มากกว่าคู่พี่น้องทั่วไป โดยเฉพาะในสถานการณ์หน้าสิ่วหน้าขวาน ยมทูตเกนเซนแสดงความประหลาดใจ มันจะไปมีของแบบนั้นได้ยังไงกันล่ะครับ ในเมื่อหมอนั่นไม่เคยเห็นผมเป็นน้องชาย ไม่เชื่อเรื่องผี แถมยังเซนด้านด้วย อาราชิพูดพลางชำเลืองมองทาคุยะที่กำลังเก็บลูกบาสเกตบอล เป็นสัญญาณว่าแฝดพี่ของเขากำลังจะออกจากโรงยิมแห่งนี้ในไม่ช้า ท่านช่วยทำให้หมอนั่นมองเห็นผมไม่ได้หรอครับ และแม้จะกระอักกระอ่วนใจเพียงใด แต่ท้ายที่สุดแล้วอาราชิก็เลือกที่จะช่วยเหลือซาโยะเป็นอันดับแรก ถึงอย่างนั้น ข้าไม่มีอำนาจเพียงพอจะทำเช่นนั้น สิ่งที่ได้ยินดับความหวังสุดท้าย อันริบหรี่ของอาราชิจนหมดสิ้น แต่ก็ใช่ว่าเขาจะยอมแพ้เพียงแค่นี้ ทาคุยะ นายจะกลับบ้านตอนนี้ไม่ได้นะ นายต้องไปช่วยซาโยะก่อน เยนั่นติดอยู่ในเรือนเพาะชำหลังโรงเรียน ได้ยินที่ฉันพูดหรือเปล่า คุณเทวดาจำเป็นทำหน้าที่ของตัวเองอย่างสุดกำลังความสามารถ เขาวิ่งเข้าไปกางแขน ยืนขวางทางทาคุยะ ซึ่งเพิ่งจะเปลี่ยนชุดกีฬากลับมาเป็นชุดนักเรียน และกำลังสะพายเป้เดินออกไปจากโรงยิม ไม่มีประโยชน์หรอก อาราชิเอ๋ย ยมทูตเกนเซนส่ายหน้าให้กับการกระทำอสูรเปล่า ซ้ำแล้วซ้ำเล่าของอาราชิ ในเมื่อต่อให้ร้องตะโกนจนเสียงแหบแห้ง หรือพยายามขัดขวางการจากไปสักเพียงใด อีกฝ่ายก็ไม่มีทางรับรู้หรือได้ยินเช่นเดิม อาราชิ แสงสว่างเรืองรองของยมทูตเกนเซนหายวับจากด้านในโรงยิม ไปปรากฏเบื้องหน้าอาราชิที่กำลังยืนมองแฝดพี่อย่างทาคุยะ ค่อยๆเดินห่างออกไปด้วยความสิ้นหวัง สองขาอ่อนล้าเสียจนไม่มีเรี่ยวแรงยืน ซ้ำยังเหนื่อยหอบ ราวกับเป็นร่างมนุษย์ไม่ใช่วิญญาณ ข้ามีวิธีที่พอจะช่วยเหลือเจ้ากับซาโยะได้ เพียงแต่เจ้าจะยอมตกลงหรือไม่เท่านั้น คราวนี้คำพูดของยมทูตเกนเซน เหมือนจะจุดประกายแสงแห่งความหวังของอาราชิขึ้นมาอีกครั้ง วิธีอะไรครับ ผมยินดีทำทุกอย่าง ถึงยังไงผมก็จะไม่ปล่อยให้เยนั่นต้องมาตายอย่างโดดเดี่ยวเหมือนผมเด็ดขาด เขาตอบรับด้วยความยินดี ทั้งที่ยังไม่รู้เลยว่าวิธีการที่ว่าคืออะไร บ๊อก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 ลูกสุนัขขนปุยสีขาวราวหิมะวิ่งพลางเห่าไล่หลังทาคุยะใกล้เข้ามาเรื่อยๆ ในตาแป๋วแหววของมันจ้องมองเพียงแผ่นหลังของเขาและทันทีที่มันออกแรงวิ่งไล่กวดสุดชีวิตกระทั่งเข้าประชิดตัวเขาได้ อะไรเนี่ยเจ้าลูกหมาทาคุยะชะงักฝีเท้า และก้มลงมองเจ้าปุกปุยที่กำลังงับขากางเกงของเขาพร้อมกับพยายามดึงทึง คล้ายต้องการให้เขาเปลี่ยนเส้นทางการเดินบ๊อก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  มันปล่อยชายกางเกงของเขาและเริ่มต้นเห่าอย่างเอาเป็นเอาตายสลับกับการวิ่งวนไปมาพลางกระดิกหางให้แต่เมื่อเห็นว่าทาคุยะยังคงยืนงุนงง มันก็เปลี่ยนกลับมาดึงทึงชายกางเกงของเขาอีก จะให้ฉันตามแกไปอย่างนั้นเหรอ เขาย่อตัวลงลูบหัวมันด้วยความเอ็นดูใบหน้าระบายยิ้มอ่อนโยนเสียจนบรรดานักเรียนหญิงชมรมกีฬาอดชวนกันมาแอบดูไม่ได้ บ๊อกบ๊อก เจ้าขนปุยนั่งลงกระดิกหางคล้ายเป็นการตอบรับแล้วจึงออกวิ่งนำหน้าทาคุยะไปทางด้านหลังโรงเรียนโดยมีอีกฝ่ายเดินเร็วตามไปติดๆด้วยอาการงุนงงเล็กน้อยถึงปานกลาง ยิ่งมันพาเข้ามาหยุดที่ด้านหน้าเรือนเพาะชำความงุนงงสงสัยของเขาก็ยิ่งเพิ่มขึ้น พาฉันมาที่นี่ทำไมว่าไงทาคุยะย่อตัวลง ตั้งคำถามกับเจ้าขนปุยขณะที่มันตอบคำถามของเขาด้วยการตะกุยประตูเรือนเพาะชำและใช้ตัวกระแทกประตูเหล็กเสียงดังกึงกึงแน่นอนหากทาคุยะไม่ใช่มนุษย์ผู้โง่เขลาเบาปัญญาเกินไปเขาก็ควรจะรู้ว่ามีคนติดอยู่ข้างในนี้อย่างนั้นเหรอเขาถามย้ำกับมันเวลานี้ทาคุยะรู้สึกราวกับว่าตัวเองสื่อสารกับเจ้าขนปุยตัวเล็กได้เข้าใจดีพอๆกับมนุษย์ด้วยกันอย่างไรอย่างนั้นบ๊อกบ๊อกมันนั่งลงกระดิกหางอีกครั้งเป็นสัญญาณการตอบรับที่ทำให้ทาคุยะกลายเป็นฝ่ายที่ต้องออกแรงวิ่งบ้างไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวฉันจะไปตามคุณลุงภารโรงมาเปิดประตูเรือนเพาะชำเดี๋ยวนี้ชายหนุ่มบอกกล่าวกับเจ้าสุนัขน้อยแสนรู้และแม้เขาจะลับตาไปไกลแล้วแต่มันก็ยังไม่เลิกใช้ลำตัวกระแทกประตูพร้อมกับส่งเสียงเห่าเป็นเช่นนั้นจนกระทั่งทาคุยะวิ่งกลับเข้ามามีคนอยู่ในนี้จริงๆเหรอลุงว่าลุงมองดูดีแล้วนะคุณลุงภารโรงเจ้าของแว่นหนาเตอะซึ่งวิ่งตามมาติดๆด้วยความตกใจกับสิ่งที่ได้รับรู้ลนลานไขกุญแจและใส่รหัสแม่กุญแจเพื่อเปิดประตูเรือนเพาะชำและทันทีที่ประตูเหล็กถูกเปิดออก ซาโยะทาคุยะรีบวิ่งเข้าไปประคองซาโยะซึ่งตื่นขึ้นเพราะเสียงกระแทกประตูมีเจ้าขนปุยนอนหมอบมองคนทั้งคู่ด้วยสายตาอันอ่อนล้าสีข้างของมันเปรอะเปื้อนสนิมเหล็กและมีรอยแดงของเลือดซึมออกมาเป็นวงกว้างก่อนที่ร่างของมันจะค่อยๆเลือนหายไป หลงเหลือเพียงความว่างเปล่าขอบคุณที่รับฟังจนจบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หมึกอิ่งและฝากกดลิงก์ไปให้กำลังใจนักเขียนด้วยนะคะพบกันใหม่ อี พี หน้าขอบคุณค่ะ